ตำบลน้ำชุนเนี่ยมีทั้งหมด 17 หมู่บ้านครัวเรือนก็ประมาณ 5,000 หลังคาเรือนนะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานนะคะ ป้องกันและแก้ไขปัญหาของไฟป่าหรือหมอกควันนะคะ ที่มันมีฝุ่นละอองขนาดเล็กของ PM 2.5 นะคะ ทางอบต.น้ำชุนเนี่ยก็ได้เล็งเห็นในความสำคัญในด้านการพัฒนานะคะแล้วทางอบต.เนี่ยก็ได้ จัดสรรในด้านการงบประมาณ แล้วก็การ ฝึกอบรมสมาชิกให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับในด้านการพัฒนาเรื่องการดับไฟป่านะแล้วก็ได้ตั้งงบประมาณอีกส่วนหนึ่งคือซื้อวัสดุอุปกรณ์จะมีถังน้ำนะคะแล้วก็มีผ้ามีไม้กวาดมีเครื่องเป่าฝุ่นนะไว้สำหรับใช้ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆเพราะว่า เราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องส่วนของเครื่องมือเครื่องใช้นะคะเราไม่ได้นิ่งนอนใจในส่วนของเรื่องข้อมูลเพราะว่าเรื่องการดับไฟป่าเนี่ยมันเป็นความสำคัญในส่วนหนึ่งของชีวิตและก็ทรัพย์สินทรัพยากรของชาติด้วยค่ะ
การดำเนินการของเครือข่ายไฟป่าอาสาสมัครหมู่ที่ 8 นะครับ ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ เสียงตามสายนะครับ เพื่อที่จะได้ปลูกจิตสำนึกนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับ ลดการเผาป่านะครับ พร้อมกับจัดตั้งเครือข่ายอาสาสมัครป้องกันไฟป่านะครับ ของหมู่บ้านนะครับ เป็นจำนวน 30 คนนะครับ พร้อมกับรับสมัครอาสาสมัครเพิ่มเติมนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ และได้รับการ อบรมนะครับ จากทางอบต.น้ำชุนนะครับ
คือพื้นที่ของเราก็ติดอยู่กับแนวเขาอยู่แล้ว พูดถึงถ้ามีการเกิดไฟป่านี่หางผู้ใหญ่ก็อีประชาสัมพันธ์จากเสียงตามสาย เพราะว่าในพื้นที่ของผู้ใหญ่บ้านนี่ก็มันกว้างแน่เนาะค่ะเนาะก็อีประสานไปทางอบต.ให้เพิ่นเข้ามาซอยร่วม เพื่อที่ดับไฟป่านี้
จากทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ จะขอความร่วมมือให้สมาชิกในหมู่บ้านมาเข้าร่วมอบรมกับองค์การส่วนตำบลน้ำชุนนะครับ แล้วก็กลับไปสร้างเครือข่ายประมาณ 30 ท่านนะครับ แล้วก็ ไปให้ความรู้แล้วก็จัดเป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อป้องกันไฟป่าในพื้นที่ในหมู่บ้านครับ
ที่ได้ทราบข่าวจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำชุนนะครับว่ารับสมัครประชาชนทั่วไปทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครดับไฟป่า หรือแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับไฟในฤดูแล้งที่มันเกิดขึ้นเพราะพื้นที่ตำบลน้ำชุนส่วนใหญ่ติดป่าครับผม
ค่ะในส่วนของเรื่องการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องไฟป่านะคะ ก็ในส่วนหนึ่งก็มาจากสมาชิกเครือข่ายของไฟป่า แต่การที่ ภาวะการเป็นผู้นำนะของตำบลน้ำชุนเนี่ยเราได้ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะเป็นหลักในการนำพาของประชาชนที่เป็นสมาชิกเครือข่ายค่ะ ทำให้ตำบลน้ำชุนเนี่ยมีความเข้มแข็งในด้านเกี่ยวกับเรื่องบุคลากร แล้วก็เรื่องของ สมาชิก ที่เราจะต้องขยายหาสมาชิกเครือข่ายให้เพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนด้านของงบประมาณทางอบตน้ำชุนเนี่ยไม่มีปัญหา เนื่องจากว่าอบตน้ำชุนเนี่ยมีงบประมาณเพียงพอที่จะให้การสนับสนุนในด้านการทำแผน และก็ด้านการงบประมาณนะคะ
สำหรับปัญหาที่เราเจอ เราก็เจอในด้านของ การจุดไฟจากประชาชนในพื้นที่ แล้วก็นอกพื้นที่ที่มีการเข้ามาหาของป่า หรือความเชื่อเก่าๆที่ยังมี องค์ความรู้ที่ว่าจุดแล้วสามารถหาเห็ดหาผักหวานได้ อันนี้คือความเชื่อของเขา เขาก็ยังจะมีการจุดอยู่ แต่ในส่วนของอบตเราก็มีการทำการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับ บุคคลในพื้นที่และนอกพื้นที่